เขียดแห้ง แมงจีหล่อว่าซั่นนะครับ เขียด ผู้ใดอยากกินของแบบอาหารตามธรรมชาติครับผมเนี่ย เขียด บักกะบุก ปลาแม่น้ำโขงครับผม มีหลาย ช่วงนี้ฤดูกาลของอยู่กินเขียด มันเลือกเอาให้ก็มี หนูเขียดเลือกเอาเองก็ได้ เลือกแบบตัวสดๆก็ได้ครับผม บรรยากาศคนมาหลายๆครับมื้อนี้ บรรยากาศสดๆเลย บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาด บ้านกลางครับผม เมืองนครพนมครับพี่น้อง ส่วนนี้จะเป็นผักครับผม มื้อนี้ 4 แยกพามาเบิ่งของอยู่ของใช้ในครัวเรือนพี่น้องเอ้ย ศูนย์เกษตรครับผม ส่วนทางนี้ว่าสิเป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้พันธุ์บักพริกเป็นซั่นนะครับ มาบักพริกสีนี่งามแฮงอีหลีครับผม สีงามครับ เป็นสีม่วงนะแม่ พริกขี้หนูพี่น้อง ส่วนทางนี้ <laughs> งามอีหลีครับผม พี่น้องมาหลายๆมื้อนี้ ปกตินี่มื้อนี้มันเป็นมีมื้อเดียวพี่น้องเอ้ย มีวันเดียว บรรยากาศเป็นคนหลายพิเศษพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นมาหลายๆเด้ มื้อนี้เต็มไม้เต็มมือเลย มื้อนี้อากาศมันบ่ฮ้อนนะ บรรยากาศของมื้อนี้เบิ่งยาวๆพี่น้อง ของอยู่ของกินบ่ได้เป็นส้มหมูนี่ครับผม ช่วงนี้ โปรดสนับสนุนเพิ่นพี่น้อง โปรดสนับสนุนเพิ่น บรรยากาศส่วนนึงซึ่งเป็นของพี่น้องทางบ้านกลางเพิ่นนำมาขาย บ่ว่าจะเป็นกระชายครับผม ช่วงนั้น เมล็ดกระถินใบตองว่าซั่นนะครับพี่น้อง หัวเสือเห็ดก็มี บ่ว่าจะเป็นหมากกล้วย หมากกล้วย หมากแตงนะครับ กล้วยก็งามแฮงเด้พี่น้อง กล้วยเพิ่นมีแต่ 35 บาทครับ ดอกแค เข้าไปกินกับป่นนะ ไปลวกกินกับป่น บ่ว่าจะเป็นหมากบวบครับผม ของอยู่กินแบบบ้านๆเฮาเลยครับผม นี่คือคืนดีพี่น้อง ตลาด หมากแตงงามๆ ถุงละ 20 บาทครับผม หมากแตง แตงก็งาม ผักมีสี่ซอครับ ผักเป็นมัดละ 10 บาท ผักหอม บ่ว่าผักกาดหิน ผักแพว ใบตองนะพี่น้อง เอาไปห่อขนมขนมครับผม บักกล้วยสุกครับ หวีละ 60 บาทครับ โอ้ย กล้วยสุกครับ ตัวนั้นจะเป็นผักครับผม ส่วนตัวนี้ผักแบบบ้านๆเฮาเลยครับผม บรรยากาศคนหลายแฮงพี่น้องมื้อนี้ คือคืน มันมีวันเดียวนะครับ มันมีแต่วันอังคาร วันเดียวคนก็เลยอยากสิหลายๆเลยจักหน่อยครับ ผัก ส่วนนั้นจะเป็นปลาแห้งครับพี่น้อง ปลาแห้งบักหอยจังซั่นนะครับผม บ่ว่าสิเป็นบักหอยปลาแห้งครับผมพี่น้องเอ้ย หลายแฮง หน่อไม้ที่เพิ่นต้มก็ได้ อันนี้ครับผมนี่พี่น้อง หน่อไม้ผักหอม อีแม่ได้บักหอยได้บ่แม่ บ่ได้มา ไข่ฝากมีเด้อพี่น้อง ไข่ฝาก เป็นไข่ฝากแมงจีโปมซั่นน่ะ บักขามป้อมครับผม บักขามป้อมจานละ 10 บาท บักขามป้อมผู้ใดมักกินส้มนะพี่น้อง แมงจีโปมก็มีหลายทีเด้ แมงจีโปมส่วนนี้ แมงจีโปมและแมงจีหล่อครับ ของอยู่ของกิน เขียดก็มี บ่ว่าจะเป็นไข่ฝากครับผมนี่ ไข่ฝากเพิ่นก็มี ไข่ฝากเป็นเขียดก็มีครับพี่น้อง โอ้ ของอยู่ของกินหลายแฮง โอ้ย บักหอยครับ
ปลาถุงละ 10 บาทก็มีเด้อ
บักหอยไข่ฝากช่วงนี้ฤดูกาลเพิ่น
ใส่ปลาอย่างถุง 10 บาท
แมลงรวมครับพี่น้อง โอ้ย ส่วนแมลงรวมของแม่เรา แมลงรวมก็เป็นลูกต่อก็มี บักกะบก เต็มไปเลย บักกะบกหลายแฮง หมากกะบก หมากถั่วดินครับ มีแต่หมากครับพี่น้อง โซนทางนี้ มีแต่หมาก โลละ 40 บาทพี่น้อง ถั่วดินเพิ่น โลละ 40 บาทครับผม บักกะบกก็มีหลายพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ตลาดนัดบ้านหนาดครับผม มา มา มาพี่น้อง มา มาเลาะตลาดบ้านหนาดนำกันครับ คึกคื้น ส่วนนี้จะเป็นกระเทียม บ่ว่าจะเป็นกระเทียม เส้นข้าวปุ้น หรือว่าเส้นขนมจีนครับผม นะครับ เอาขึ้น ไข่มดแดง ไข่ฝากครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นกระติบข้าวงามครับผม ของอีแม่เรา มีแต่หน่วยงามๆเลยครับ ตลาดบ้านหนาด บ่ว่าจะเป็นเห็ดบด เห็ดกระด้างครับพี่น้อง เห็ดกระด้างบ่พี่น้อง ข้าวหอม โอ้ย ไข่ฝากแต่สะออนครับ ไข่มดแดง ไข่มดแดงกับปูนาเขียดครับผม บักหอย บ่ว่าจะเป็นบักหอย บักถั่ว บักพริกครับผม โอ้ย ถูกพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นงาม เส้นข้าวปุ้นงามแฮง บ่ บักพริกเป็นจานเลย ผู้ใดอยากได้ของอยู่ของกิน บรรยากาศครับยามเช้าๆ เป็น 4 แยก พามาเบิ่งอาหารการกินครับ หลายแฮง บรรยากาศครึกครื้นเลยครับ ปลาไหลมันครับผม ปลาไหลหรือว่าเอี่ยนครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่ๆเลย กิโลก็ 100 กว่าบาทพุ้นนะครับ ผู้ใดมักเอาไปเฮ็ดกิน เอาไปผัดเผ็ดก็ได้ครับผม ว่าจะเอาไปเป็นผัดเผ็ด บักถั่วครับ บักถั่ว แล้วก็เห็ดครับ จานงามๆเลย บ่ว่าจะเป็นเห็ดป่าแม่น้ำโขง เขียด ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอาหารแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับผม บ่ว่าจะเป็นขิงครับผม ขิง โปเตโต้พี่น้อง โซนเท่านั้น บักเขียด เขียดแห้งก็มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นเขียดแห้งเพิ่น เขียด บางเจ้าเพิ่นก็ขายบ่คือกันเด้อพี่น้อง ราคา แต่ว่าของอาหารการกินแบบธรรมชาตินี่หลายแฮง ยอมรับว่าหลายแฮงโซน เพราะว่ามันมีวันเดียวนะครับผม มันมีมื้อเดียวครับ เขียดโลละ 150 บาทเด้อพี่น้อง เขียดอีโม่ ของอยู่ของกินเพิ่น เขียดอีโม่กิโลละ 150 บาทครับผม นี่ก็จะเป็นเห็ดไก่บ้านครับผม โซนทางนี้ เห็ดไก่บ้านเพิ่นก็มีเด้
จ้า
เป็นจานๆละ 40 บาทครับผม ปลาไม่รู้ ปลาเนื้ออ่อนครับผม โซนทางนี้ว่าจะเป็นปลาบึกครับ ปลาบึก ปลาเนื้ออ่อนหลายแฮง ของอยู่ของกินเพิ่นถูกครับพี่น้องครับผม โซนนั้น บักเกาลัดพี่น้อง บักเกาลัด หมากถั่วดินครับผม ถั่วดินสะออน แมง แมลงรวมครับ โซนนั้นน่ะ ว่าจะเป็นแมลงรวมตั๊กแตนนะครับผม ผู้ใดเคยกินเนี่ย แมลงรวมปลาใน ไข่ปลาในครับผม ว่าจะเป็นปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง ปลากดไปสินะ มีแต่ปลาพุ่น ไข่ปลาเพิ่นก็มีเด้ ไข่ปลา ไข่ปลาสดๆ เลย ไข่ปลา ปลาเนื้ออ่อน ปลาย่อน เป็นพวงพวง หั่น เป็นพวงเป็นมัดครับ มัดละ 150 บาท เป็นมัดสามพวง สอง แล้วแต่ราคา แล้วแต่ไซส์เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิของอยู่ของกิน ส่วนตอนนี้จะเป็นหมากหอยครับผม หมากหอยปลาไหลไปซั่นนะครับ สนับสนุนเต็มไม้เต็มมือเลยก็มี ผู้ใดมักเอาไปผัดเผ็ดก็ได้ครับผม ครับ ปลาจรวดพี่น้อง ว่าเป็นปลาหลาดปลาย่อนครับผม โซนนั้นมีแต่ปลาครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ดฟางครับพี่น้อง เห็ดฟางเป็นกิโล กิโลละ 100 บาทเด้อพี่น้อง เห็ดฟางครับ เห็ดฟาง ปลา ของอยู่ของกินมีหลายครับผม เห็ดบดที่เพิ่นหั่นให้แล้วครับ เห็ดบดบ่ว่าสิเป็นหมากหอยจูบเป็นซั่นก็มี หมากสมอ หมากขามป้อม อาหารป่าครับ อาหารป่าหลายๆ ว่าสิเป็นปลาครับผม ช่วงนี้ปลา หมากถั่ว หมากถั่ว หมากถั่วแหล่นาพี่น้อง ตำแซ่บๆ เด้ ผู้ใดเคยกินครับผม หมากหอยบักกะบกพี่น้อง หมากหอยบักกะบกเพิ่น หมากหอยจูบ ว่าสิเป็นหมากหอยจูบ หอยอันนี้ก็มี แหนก็มีครับ ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย หลายแฮง อาหารการตามฤดูกาลแบบบ้านๆ เฮาเลยครับผม หมากบวบอ่อนๆ ก็ได้ ผู้ใดเคยเอาไปกินใส่ป่นใส่แจ่วครับ โอ้ หลายแฮงพี่น้อง มา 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 มาเลาะตลาดนำกันครับผมมื้อนี้ เห็ดบดอ่อนๆ เลย ที่เพิ่นหั่นให้แล้วครับ มาพี่น้อง สี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกิน ส่ำนี้แหละครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม คลิปครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ